ครับนี่ครับเชิญด้วยขอเสียงปรบมือให้น้องบอนิพาด้วยครับโอเคครับอ่าน้องสาวทีมงานฝ่ายจัดขออนุญาตถือถ้วยให้น้องหน่อยหนักถ้วยหนักเชิญเลยครับฝ่ายจัดน้องสาวออกมาเลยครับเดี๋ยวถ้วยวางไว้นั่นแหละครับเดี๋ยวพี่ๆเขาจะไปจัดการหนูออกมาเลยโอเคขอบคุณมากอีกอึดใจเดียวเราจะรู้แล้วว่า
มา เลย
ห้าสิบเค เงินครึ่งแสนบาทไทยจะเป็นของใคร
อ่า
ระหว่างขอนแก่น
กับ
อุบล
อ่าเนี่ย
เออ
รออีกอึดใจเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
อาจารย์ อาจารย์ดีไซน์ว่ามันตรงนะ ทางด้าน ทีมงานน้องมิดิน ผมถามหน่อย พวกเจ้าเตะบอลเดินสายมาเคยเจอเส้นแบบนี้ไหม เดี๋ยวพี่แบงค์แบงค์เคยเจอแบบนี้ไหม ทุกอย่าง พร้อมแล้วครับสาม สองหนึ่ง kick off
ฟุตบอ
เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับเอาละครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับสำหรับรายการ
ล
ธนโชติอะไหล่ยนต์ X หนองตาจานครับครั้งที่หนึ่งครับเอาละครับนี่แหละครับฟุตบอลเดินสายของอำเภออุทุมพรพิสัยครับสิบเจ็ดนี่ครับเป็นทางด้านกิตติคุณโอมกิตติคุณยกกระดกออกมาดูดบอลขนาดนี้แล้วก็ใช้ใช้
ปัง
ยังไม่ผ่านมือดิแบงเงาะแบงเงาะ
เอาละเว้ยแบงค์เงาะ
อาฮะอาฮะตา เอกพันธ์นี่
เออ
ชีชาเกต
ศรีสะเกษ FC
เออ
อ่า
ชีชาเกตคนชีชาเกต ซ้ายเอาละครับไม่ซ้ายไม่ได้แล้วครับตัดแล้วจะได้โตซ้ายมีเติมขวามีแต่งแล้วก็แหวนโพ
ทำไรวะน่ะ เฮ้ยยังอยู
ยังอ่ยู่ ยังไม่ได้เอ่
อา
อ โอเคใจเย็นใจฉุกจังหวะสุดท้ายนี่ครับบิดเกี่ยวออกมานี่แหละครับตีบอลสวนเข้ามาเลยครับสำหรับทางด้านน้องเนลินแล้วก็อมกิตติคุณใส่ขวา
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยออกบอลไม่ดีครับจังหวะนี้โอมกิติคุณว่ายังไงออกบอลวันที่ฝั่งขวาแล้วก็โยกย้ายกลับมาครับแม่โยกเข้าซ้ายบิดเข้าในมาที่โอมกิติคุณใส่ขวากู้
กู
กู้
กู
กู้กู้
โก ไปเลยโก
วีโก้
ไปเลยโก
วีโก้
ไปเลยโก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 เป็นอย่างทางหลังกัน
มันยังล่ะนะ
เป็นอย่างนั้น
ทีมงาน FC กองเชียร์ของทางด้านน้องนิลิน
อ๋อ น้องนิลินเออ บักนี่ก็ว่าถือเลขอยู่ไกลกูอีกแล้วว่าจะของถือเลขกับว่าจะเรื่องถือเลขว่าโซ่จ้าเถื่อ เดี๋ยวมันสี่ศูนย์ละได้บัดนี้ จะของถือลอตเตอรี่เนาะสามใบมาโว้แต่เรื่องถือเลขอยู่นี่บัดมือทางแต่มันเลขออกมา
อ่าศรีวิไลศรีวิไล เอาละเว้ยบอลยังอยู่ทางด้านของน้องนิลินตีบอลออกมากับเพื่อนขยับขับเคลื่อนนี่ยังโดนทางด้านเต้ธีรศักดิ์ครับ เอาละครับบอลบิดกลับมาครับนี่ก็ยังได้หรือไม่ยังเข้าทางทางด้านของกำพลครบอยู่นี่กำพลออกมาให้กับเด็กชายสเมลเอโต้เด็กชายสเมลเอโต้ว่ายังไงกระชากลาก จี้ไปใส่เท้า
แล้วก็สวัสดีทางไลฟ์สดด้วยนะครับซ้ายซามูเอโตซ้ายบาสุก้า
แล้วก็มาดง
มาจังหวะนี้มาโหนงใส่ขวา
เฮ้ย
ไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายมาเข้าทางอีกทีบิดและพิงและพลิกจังหวะสุดท้ายเนี่ยยาโซลินเข้ามาช่วยเอาละครับโอมกิติคุณนี่มีแหละครับเครื่องหมายการค้าของโอมกิติคุณเสื้อเข้าในตลอดเวลาและจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของทางด้านเจ้าจีจีจีเจียว
สีจากสอสีจานเด็กชายซิเมลเอ โต เฮ้ยยังไม่ผ่านเน่แล้วครับเอาละเว้ยทางด้านของทีมงาน น้องนิลินได้หรือไม่
วันนี้เล่นที่บอลไปกันต่อแล้วครับทางด้านผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้าเป็นพรชัยเตียตะโคนออกมาจังหวะนี้แล้วก็ยี่สิบเก้านี่ครับเป็นทางด้านนี่แหละครับธเนศแสงทองยัดมาจังหวะนี้ก็หลุดออกออกหลังไป
เอาละเว้ยหลุดออกหลังไปครับนี่
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
เอาละเว้ยเล่นใส่ขวาแล้วก็ยังไม่ผ่านทางด้านนี้แหละครับยาวเซาหลินบอลยังอยู่ที่เด็กชายเซเมลเอโต้เด็กชายเซเมลเอโต้มองหาเพื่อนแล้วต้องเร่งต้องรีบแล้วเพราะว่าตามไปแค่ตุ๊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 เดียวยังไงยังไม่ผ่านยาวเซาหลินแล้วก็ตีบอลมามาแล้วจ้าสายพี่เติมขวาพี่แตงแวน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 โก้
เอา
ยังอยู่
แม่ เท้าซ้ายของวัชพลสุบินครับแม่ก็ยังไม่ได้แล้วครับจะฝากมาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดแล้วเจอกับทางด้านสมุเอโต้เอาแล้วครับทางด้านของทางด้านนี่ ล่ะครับยกกระโดดเข้ามาหลุดปับปับปับเข้ามือ
เอาแล้วครับนี่บอลยังอยู่ที่ทางด้านของสอศรีจันทร์แล้วก็บีดออกมาว่ายังไงใส่จ้า
ไม่ได้ใช่ครับ
แล้วก็แถวสองโก้ยังอยู่ แล้วก็
บท
เว
ลา
ลา
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับใครว่าบอลคู่ชิงครับสมศักดิ์สมศรีสนุกสมกับรายการธนโชติอะไรยนต์เอ็กหนองตาจานขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมครับ เอาละครับมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับทางด้านเสื้อสีขาวครับพวกเขาขึ้นนำอยู่หนึ่งลูกส่วนทางด้าน เสื้อสีดำเนี่ยครับพวกเขาตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับออกมาที่มนัสชัยฟักแต่ครับกับตันปูตีบอลขวางสนามมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้แล้วครับยังสกัดออกมาและก็หลุดลั่นออกหลังไปครับออกมานี่แหละครับสามสิบวัชรพลสุบินตีบอลออกมาในฝั่งซ้ายเอาละครับซ้ายมีเติมขวามีแต่งสี่ต่อสาม ห้าต่อสามใส่ขวาโก้
โก้
โก้
ยังอยู่ ยังไม่ได้ก็ยังได้อยู่แล้วก็จังหวะนี้ครับแต่สำหรับทางด้านของทีมงานน้องนิลินว่ายังไงกระชากลากจี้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 ไปแล้วก็จี้ไปใส่ขวากู้โก โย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  โอ้ เว้ยสองประตูต่อศูนย์ครับทางด้านทีมงานน้องนิริน เอาละครับนี่ขออนุญาตไม่เข้าสนามนะครับ เออเอาละครับเชียร์ในขอบพอ
จะไม่สู้เป็นบ้าเนาะ น้องนี่ลิ้นเตะสู้ไปสีวิไลขึ้นมา โอ้ย โอ้ทีมเดียวกันทีมงานลูกป่าอันนะโอ้ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ
ทีมเดียวกัน เออ อ่าเอาไปกันต่อ
เอาละครับมาดูกันต่อครับ ทางด้านยกมาแล้วสองสิบแกงใส่ขวาโก้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเห็นก็ว่าเขา
ใครเข้าก็ว่าเห็น
แต่ที่เห็นเห็นแล้วมัน
ไม่เข้าอ่ะดิ
เออ
เดี๋ยวนะทางด้าน แบงค์เดินสายไทยแลนด์บอกมาว่า
มาเด็กชายมโนงแข็งโป๊กเด็กชายมโนงซ้ายมีเติมขวามีแต่งบอลยังมีกระชากลาก ใส่ขวา
ขวาโก้
เฮ้ย ได้ปะหน้า
ไม่ได้ดิเอานะครับตัดออกมาครับจะได้โตบ้างครับสำหรับน้องมิลินตีบอลออกมาที่นี่แหละครับทางด้านธเนศแสงทองจับและบิดพลิกออกมาที่ฝั่งซ้ายจับหนึ่งทีเบ็ดหนึ่งครั้งเอา
ว่ายังไงแล้วก็ให้กับทางด้านของเต้ธีรศักดิ์เต้ธีรศักดิ์ใส่ขวามาแล้วก็ยังได้ไม่พิงคึงดึงหนีเด็กชายมโนงใส่ขวากู้ยังอยู่
แต่ตัดได้แล้วครับจะโตแล้วซ้ายมีเติมขวามีแต่งด้านข้างมีแล้ว
ปั๊บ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 ตู้ยังอยู่ ครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินครับนี่ ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วก็จังหวะนี้ขวาพุ่งๆมาแล้วก็ยังไม่ผ่านทางเด็กชายเซเมลเอโต้ครับสกัดออกหลังไป เด็กชายเซเมลให้มาว่ายังไงเด็กชายมโนงเด็กชายมโนงยกเข้าขวาใส่ไหมล่ะใส่ขวากู้เฮ้ย
ปู
ยังเยอะ
ยังอยู่
ยังไม่ได้ยังไม่ดีครับแม่บอล
อ่า
เข้ามือผู้รักษาประตูเจ็ดมองหาเพื่อนซ้ายมีเติมขวามีคอแล้วก็บิดออกไปที่ฝั่งซ้ายมุมธงว่ายังไงตีบอลย้อนมาเลยไหมจังหวะนี้ชายชายโอมกิติคุณใส่ขวากู้เฮ้ยโก
ปู Very go
เฮ้ยโก
น้องชูบอย Very go Very go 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 go
เอาละครับนี่ขึ้นนำหนีห่างค่อยๆหนีค่อยๆห่างไปนะ
อ่าฮะ
สามประตูต่อศูนย์
อ่าฮะ
ในขณะนี้ครับแม่ เอาละครับนี่ลูกฟรีคิกของเด็กชายซูเมโอเอโต
อ่าฮะเท้าซ้ายนี่เนียนนะจ๊ะ
อ่ายืนอยู่ที่บอลครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่เด็กชายซูเมโอเอโตมาสุก พร้อมแล้วใส่ท้ายกู้
เป้า go
ยังไม่ได้ยังไม่ดีพอครับเนี่ย แม่แล้วยิงจังหวะนี้ใส่ขวามาก็แม่ แล้วก็หมดเว ลา
เกมจบ
ทุกอย่างจบ
จบครับขอบคุณทุกทีมที่ร่วมกับการแข่งขันครับกับรายการธนาโชติอะไรยนต์เอ็กหนองตาจานเดี๋ยวเรารับรางวัลเลยนะครับ
ครับผม